เมื่อวันพุธ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จ้าวเหว่ยกั๋วอดีตประธานกรรมการของชิงหัวยูนิกรุ๊ป Tsinghua Unigroup ของจีนถูกตัดสินโทษประหารชีวิตโดยรอลงอาญา สอง ปีฐานก่ออาชญากรรมหลายประการได้แก่ยักยอกทรัพย์แสวงหากำไรอย่างผิดกฎหมายละเมิดความไว้วางใจจนก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์ของบริษัทจดทะเบียนศาลประชาชนชั้นกลางเมืองจีหลิน มณฑลจีหลินทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ยังสั่งเพิกถอนสิทธิทางการเมืองของจ้าวตลอดชีวิต พร้อมยึดทรัพย์สินส่วนตัวของเขาทั้งหมด ทั้งนี้การกระทำความผิดหลายกระทงของจ้าวในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง ซึ่งรวมถึงการยักยอกทรัพย์สินของชาติ มูลค่ามากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวน ราว สองจุดสอง พันล้านบาท การยักยอกทรัพย์ของจ้าวคิดเป็นมูลค่าสูงมากจนทำให้รัฐสูญเสียผลประโยชน์มหาศาล ซึ่งสมควรได้รับโทษประหารชีวิต นอกจากนั้นอาชญากรรมอื่นๆที่เขาก่อยังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งสมควรได้รับโทษอย่างสอดคล้องกับความผิดฐานยักยอกทรัพย์ อย่างไรก็ดีจ้าวรับสารภาพผิดด้วยความสัตย์จริงหลังจากถูกควบคุมตัว พร้อมเปิดเผยความผิดที่ทางการไม่เคยทราบมาก่อนโดยสมัครใจ แสดงความสำนึกผิดและคืนทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบ ได้แก่เงินและสินทรัพย์ที่ยักยอกทั้งหมด ศาลประชาชนจึงตัดสินโทษประหารชีวิตโดยรอลงอาญา